สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับ วันนี้จะพามาทำน้ำหมักใบยาสูบนะครับ ของผมมันแห้งจะหมดแล้วเนาะเหลือแค่ไม่กี่ครั้งเองนะครับ ยาสูบเตรียมมาเลยนะครับ ยาสูบยาเส้น แบบนี้นะนะครับแล้วก็ แต่วันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมจะขอใส่กับขวดเดิมนะ นะมันจะหมดแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถใส่ ยาเส้น เพิ่มเข้าในขวดเดิมได้นะครับเพื่อเป็นการประหยัดเนาะ ใช้ยาเส้นนะครับ หนึ่งห่อ ซื้อมา นี่ ยาเส้น ใส่เข้าไปเลย อันดับแรก ใส่เข้าไป นี่ อ่ะขั้นตอนต่อไปนะครับ ใช้เป็นเหล้าขาว ตัวนี้เป็นเหล้าขาวที่เขานำไปไหว้เจ้านะ แล้วก็เหลือมาให้ผมนะครับผม เพื่อนๆที่อยู่ในหอนะ นี่นะครับ เขาไปไหว้เจ้านะครับแล้วก็มาเหลือ ไว้ผมมาทำน้ำหมักเนาะ มาใช้เหล้าขาวหนึ่งขวดเล็กนะครับ ใส่เข้าไป โหกลิ่นชิวมากเลย เนาะ ประมาณนี้แหละ แต่ทางที่ดีก็คือเติมให้เต็มเติมให้เต็มหนึ่งขวดเล็กเลยนะ นี่ครับ น้ำหมักใบยาสูบ หมักทิ้งเอาไว้หนึ่งคืน ค่อยนำมาใช้ได้นะ แต่ถ้าวันนี้จะใช้ให้ดูก่อนนะครับ มา ถ้าจะใช้นะ ทำแบบนี้นะครับอัตราส่วนน้ำหนึ่งลิตรผสม น้ำหมักใบยาสูบนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้ ช่วยกำจัดอะไรบ้าง จะช่วยป้องกันกำจัด เพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งนะครับแล้วก็ ประเภทพวกแมลงวัน แมลงวันทองนะครับเนี่ยดีมากเลยนะครับ ใช้เป็น น้ำยาจับใบ สไลด์ สักนิดหน่อย แบบนี้นะครับ ต่อไปก็เติมน้ำ เหงื่อแรงมากเลย สามารถใช้เยอะกว่านี้ก็ได้นะ ต่อไปนะครับเราจะมาเติมใส่ใน กระป๋องสเปรย์ วิธีการนี้ง่ายนะครับ ผมพยายามถึงพยายามบอก ผมพยายามบอกพยายามแนะนำเพื่อนให้ทำ น้ำหมักใบยาสูบเนี่ย ง่ายมาก และประสิทธิภาพก็แรงด้วย เติมเข้าไปเลย เนี่ย แมลงวันทอง แมลงวันทอง เพลี้ยอ่อน เพลี้ยแป้งนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะป้องกันเพลี้ยไฟได้ แล้วก็หนอนชอนใบได้นะครับ นี่ไปฉีดพวกกันเลยไป เพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งจะเกิดกับพืชประเภทไหนบ้าง ก็จะเป็นประเภทนี้เลยนะครับ ใบโหระพา นี่ แล้วก็เป็นพืชที่ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะผักไฮโดรโปนิกนะครับ ถ้ามีแมลงมาลงหนอนชอนใบหนอนอะไรมาลง สามารถป้องกันได้นะ แต่ว่าถ้าปลูกลงดินไม่ ไม่ไม่ไหวไม่สู้นะครับ ทดลองแล้วเนาะ จากการทดลองจริงเลย เนี่ยนะครับ อ๋อวันนี้ก็มาเพียงเท่านี้กันนะครับ กับวิธีการป้องกัน วิธีการทำน้ำหมัก ยาเส้นนะครับ เป็นวิธีการง่ายๆเนาะ เนี่ย ผสมน้ำก็ฉีด ป้องกันได้นะครับ แต่ถ้าต้องการที่จะกำจัดนะครับ ให้เพื่อนใส่น้ำส้มสายชูไปด้วยหนึ่งช้อน รวมไปถึงพวก กะเพรา ใบหงิกใบงอ หนอนชอนใบมาลงยอดกะเพรานะครับ ถ้าอยากจะกำจัดก็ใส่น้ำส้มสายชูไปหนึ่งช้อนนะ แต่ของผมมันไม่มีไงนะครับ วันนี้ก็จะเป็นในในเรื่องของการกำจัดเพลี้ยอ่อน เนาะ ผมไม่ได้ปลูกผักไฮโดรไงนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำให้ดู แต่เพื่อนๆถามมาว่าอยากให้ ทำวิธีการ ทำสูตรยากำจัดแมลงเกี่ยวกับพวกผักไฮโดร ผักที่ปลูกแบบสารอินทรีย์ ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย น้ำหมักใบยาสูบ ง่ายๆมากๆหรือใครไม่อยากจะใช้สไลด์ก็ใช้เป็นสารจับใบก็ได้นะเดี๋ยวต้องไปซื้อมา <laughs> ถ้าไม่ซื้อมาเพื่อนใช้ตัว ผลของ ต้นกระถินนรงค์นะครับนำมาตำตำตำแล้วก็สกัดเอาน้ำ ได้เหมือนกัน อ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปวันนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยล่ะนะครับ ผมยังมีวิธีการทำเกษตรอีกเยอะมากเลย รวมถึงวิธีการทำมะนาวให้ออกดอกนะครับ วันก่อนผมทำคลิปไปแล้วนะครับกับเพื่อนๆที่บอกว่าผมพูดเยอะนะผมก็ทำคลิปสั้นๆไปเลย <laughs> อ่ะแล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปได้บายสวัสดีครับโอ้ ร้อนเหลือเกิน